อีหล่าหมอนกิ่ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอีหล่าหมอนกิ่ว มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พามากินอีหยังนี่ เมี่ยงปลาเผาค่ะพี่น้อง เมี่ยงปลาเผา ปลานิลเผาตัวใหญ่ๆ เป่งๆ เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ น้องเห็นบ่ เบิ่ง เมี่ยงปลาเผา น้ำจิ้มถั่วตัดพี่น้อง ตำเองเหนียวๆ ข้นๆ เลยค่ะ เบิ่ง มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง เอิ้นทุกคนเด้อ มาค่ะ บ่เว้าหลายค่ะ พี่น้อง เบิ่งผัก ผักหลายหลาย อันนี้ผักสลัด สลัดคอสเด้นี่ ขนมเส้น อันนี้ผักหอมป้อม ผักชีบ้านเฮาอะค่ะ แล้วก็อันทางนี้ก็สิเป็นแนวเก่าพี่น้อง <laughs> มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน โอ้ย ห่อก็สิซวงว่า โอ้ย ผักเหี่ยแล้วพี่น้อง นี่ กินจั่งซี้เด้อค่ะ นี่กะ เอาอันนี้ใส่นี่ ผักหอมใส่ ตามด้วยขนมเส้นค่ะ อันนี้ก็สิเป็นปลาเผา ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เนื้อมันขาวจนพูนดู นี่ ใส่จั่งซี้ค่ะ ป๊าด คำใหญ่ปานนี้สิเข้าปากหลมบ่ นี่เด้อบัดนี้ นี่ค่ะ น้ำจิ้มหาดลงไป ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย คำใหญ่ตาสวดแล้วบัดนี้ เอาเด้อ อื้อหือ สุดยอดอีหลีพี่น้อง อื้อหือ จั่งซี้เลย กินน้ำก่อนค่ะ โอ้ พี่น้อง แซ่บอีหลี โอ้อันนี้ลืมบอกอันนี้ผักกาดขาว ห่อลงไปหลายๆผัก ตามด้วยนี่ ปลา อันนี้ก็ขนมเส้น เอาใส่แล้วพี่น้องใส่แล้วสิคำใหญ่ปวด นี่ จวดลงไป โอ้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 เฮีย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  มึงดูผล มันสุดยอดอีหลีดิ คำใหญ่ตาสวดอีกแล้ว โอ้ สุดยอด มาพี่น้องมา มาค่ะมามามา เมี่ยงปลาเผาตัวใหญ่ๆเปรียงๆค่ะ มาแซ่บๆนำกัน พามากินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง เห็นไหม อย่างนี้สิได้เลย กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่เด้ คำหน่อยบ่แซ่บเด้ เอาแบบนี้เลย นี่ห่อผักกาดขาว เจ็ดแก้ว อยู่ทางบ้านเฮาได้หยังกินน้อ มาเด้อกินเมี่ยงปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นเบิดสุคนล่ะค่ะลุงป้าน้าอาเพื่อนเพื่อนพี่ๆทั้งหลาย มากินเมี่ยงปลาเผาน้ำอีหล่าหมอนกิ่ว คำนี้กะ ตาสวดคือเก่า เดี๋ยว <laughs> น้ำจิ้มแซ่บคัก มันก็น้ำจิ้มกับน้ำเสียงยังแซ่บเลยนี่ เขาจ้าพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บนี่ละเมี่ยงนี่ละเฮา เป็นจังไดน้อพี่น้องน้อ เป็นไดน้อทางบ้านฮ้อนบ่ ทางพี่ฮ้อนฮ้อน มากินเมี่ยงค่ะ เมี่ยงปลานิลเผา ปลานิลใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ ผักอันนี้แซ่บแซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ เบิ่ง พุ่นน่ะ ปาดคำนี้ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ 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 แบ่งออก แบ่งออก มันใหญ่โพด มันใหญ่โพด โอ้ พี่น้อง โอ้ย สิกินจั่งใดดี กินได้ดีทุกคน <laughs> ปาด โอ้ย ม่วนใส่ โอ้ย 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 เขาท่า เขาท่าอีหลีเด้ ผักอันนี้กรอบคักนี่ ย่างแซ่บเลยพี่น้อง ห่อแบบ โอ้ ระวังก้างเด้อ ติดคอนี่ยุ่งเลย คอยากอยู่เด้ เห็นบ่บูพี่น้อง เห็นบ่บู โอ้ย ติดฮอดแขน มาเด้อ มาเด้อ บ่ฟ้าวกินเบิดก่อนเด้อ <laughs> เอิ้นเบิดทุกคนเด้อค่ะ ผู้อยู่ทางไกลทางไกลนั่นล่ะ เมี่ยงเด้นี่ เมี่ยงปลาเผาเด้นี่ โอ้ โอ้พี่น้อง ม่วนใส่คำใหญ่ๆ ส่งแน่นจอรอแท้เนาะบัดนี้ <laughs> อิ่มคักขนาดเลย กินปลาแปะเบิดโตพี่น้อง มื้อรุ่นจั่งมาแซ่บนำกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่ว ขอลาไปพร้อมปลาโตใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เมี่ยงปลาเผาค่ะมื้อนี้ โอ้ แซ่บจวดหลายพี่น้อง ก่อนสิลาจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถิ่มไว้แน่เด้อ กดซับสไครบ์นำแน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขเบิดสุคนสุคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ